Merry Christmas ครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในช่วงบรรยากาศของเทศกาลนะครับ ขออนุญาตอยู่ท่ามกลางฝูงแมว ฝูงแมวหรือฝูงกวาง <laughs> ซงจีโฮเป็นไงน่ารักมา ไหนว่าหอมหน่อยสิหอมน้องหน่อยสิ <laughs> นี่แหละ คือคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของครอบครัวครับท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่กับเนี่ยครอบครัวนะครับ อยู่กับแมว เห็นได้อีกตัวไหมเนี่ย <laughs> หมี มีซงมูมูนะครับ ซงมูมูกับซงจีโฮเนี่ย ลงมา กินขนม มูมูนี่ชื่อเล่นชื่อหมีนะ <laughs> ส่วนนี้แมวเต่านะครับ แมวเต่าจีโฮ <laughs> โอเคพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเตะกันครบครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นัด Boxing Day กลางสัปดาห์เนี่ยจะเป็นนัดที่ สิบเก้า ก็ครึ่งฤดูกาลพอดีนะ ปีนี้มันสูสีจริงนะครับ top four เนี่ย เกาะกลุ่มกันใกล้สุดในรอบหลายปีเลยว่าไหมคือถ้าดูจากอันดับเนี่ยโอ้โหมันมันใกล้กันมากเลยนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละคะแนน ยากเย็นแสนเข็ญ ถามลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ดูก็ได้นะครับ เกมลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์เดอะคอปอาจจะเซ็งที่แบบเฮ้ย อดขึ้นจ่าฝูงเลยนะครับ ถ้าชนะลิเวอร์พูลแซงขึ้นนำแต่ทำไม่ได้นะครับ ได้แค่คะแนนเดียวนะแต่ดูเกมแล้วเนี่ยมันก็เสมอกันแบบแฟร์ๆนะครับ เสมอแบบแฟร์ๆเป็นหนึ่งแต้มที่ถือว่าโอเคแหละนะครับลิเวอร์พูลเล่นดีนะแต่ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขาแกร่งเกินกว่าที่จะแพ้เหมือนกันนะครับ มิเคลอาร์เตต้ากุนซือทีมปืนใหญ่เตรียมทีมมาดีมากเลย เปิดมาชิงบุกเข้าทำก่อนนะครับ นี่ผมต้องย่อๆครับเพื่อให้เห็นแมวด้วยนะ <laughs> ทำไมมันนิ่งเงี้ยลุกนะ อาร์เซนอลนำเร็วนะครับ ตั้งแต่สี่นาทีแรกจากลูกโหม่งของกาเบรียลนะครับโหม่งฟรีคิกเข้าไปนะ แต่หลังจากเสียประตูลิเวอร์พูลก็เริ่มจะตั้งเกมได้ครับ เปิดเกมบุกอ่ะกดดันใส่อาร์เซนอลลิเวอร์พูลกลับมาครองบอลนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดยาวให้โมซาร่าหนีโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเข้าไปตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นาทียี่สิบเก้านะครับกลับมาเท่ากัน เกมมันบดกันหนักมากนะครับมีการปะทะกันตลอดเวลาเลยนะอาร์เซนอลปีนี้ แข็งแกร่งกว่าปีที่แล้วจริงๆนะครับลิเวอร์พูลค่อนข้างจะสะบักสะบอมนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเสียแบ็กซ้ายคอสตาซิมิคัสที่โดนบูคาโยซาก้ากระแทก กระแทกจน ซิมิคัสกระเด็นไปโดนเยอร์เก้นคล็อปที่ยืนอยู่ข้างๆสนามนะครับปรากฏซิมิคัสกระดูกไหปลาร้าหักนะครับ กระดูกไหปลาร้าหักจังหวะที่มันลงพื้นแล้วมันพลิกตัวเนี่ยนะครับพักอย่างต่ำสามเดือนจ้ะ หายไปอย่างต่ำสามเดือนครับซิมิคัสนะ เมื่อคืนนี้ส่งโจโกเมสลงมาเล่นแทนนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยโอเค ครึ่งแรกเนี่ยมันมีลูกปัญหานะครับ มีลูกที่ลิเวอร์พูลจะเอาจุดโทษจากลูกแฮนด์บอลของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ โอเดการ์ดก็คือมือเนี่ยมันโดนโดนบอลจริงๆนะครับ <laughs> แต่กรรมการไม่ว่า นะ วี เอ อาร์ ก็เฉยๆนะครับเออ วี เอ อาร์ ปล่อยไปเยอร์เก้นคล็อป สุดจะเซ็งเลยบอกเฮ้ยลูกนี้ไม่แฮนด์บอลได้ยังไงนะครับอ่ะ ครึ่งแรกโอเคเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังลิเวอร์พูลยังบุกกดดันอาร์เซนอลอย่างหนักนะครับนาทีเจ็ดสิบสองหน้าได้สุดๆเลยจากจังหวะสวนกลับ สวนกลับนะครับโมซาร่ากระชากขึ้นมานะครับเพื่อนเติมอีกสี่คนนะ นึกภาพโมลุยเข้าไป ข้างๆเนี่ย สี่คนนะครับ ตัวลิเวอร์พูลจังหวะนั้นได้เปรียบห้าต่อสองนะครับ อาร์เซนอลหลังเหลือสองคนแต่ลิเวอร์พูลยิงไม่ได้ นะครับโมเนี่ยเปิดให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแปชนคาน แปโด่งเกินไปชนคานนะครับ <laughs> ลูกนี้บอกตามตรงก็คือ มันต้องได้นะนะครับ มันต้องได้เกมสูสีขนาดนี้เราชมครับโอกาสจะจะแบบนี้มันต้องไม่พลาดไงแต่ว่าเทรนต์ ยิงเหินไปหน่อยนะครับชนคานเต็มๆเลยคานสั่นเลยนะครับในเมื่อมีโอกาสจะได้แล้วไม่ได้เนี่ย ก็ต้องยอมรับกับหนึ่งคะแนนนะครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอาร์เซนอลนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในช่วงคริสต์มาสนะครับ โอเคเมื่อคืนนี้ทีมปืนใหญ่เกมอาจจะ เป็นรองอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่เหนียวจริงต้องยอมรับว่า เหนียวจริงนะครับเมื่อคืนนี้ คือถ้าเป็นฤดูกาลที่แล้วเนี่ย อาจจะยุบนะ อาจจะยุบแล้วก็ มีสิทธิ์แพ้นะครับแต่อาร์เซนอลฤดูกาลนี้อาร์เซนอล สองจุดศูนย์ เนี่ย มีความหนักแน่นมีความยืดหยุ่นสูงเลยท่านผู้ชมสังเกตเดคแลนไรซ์ไหม ไรซ์เข้ามาเนี่ยโอ้โหทำให้กลางปืนใหญ่นี่คือปึ๊กเลยนะครับ เป็นตัวที่ผ่อนหนักเป็นเบานะ จังหวะที่โดนกดดันหนักๆเนี่ย ไม่รวนนะครับ ไรซ์ช่วยประกบช่วยครองบอลอะไรงี้นะครับทำให้สถานการณ์ไม่เสียเปรียบมากนะถือว่าซื้อมาสุดคุ้มเลยนะครับเกมเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเป็นสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ที่ลิเวอร์พูลน่าจะยอมรับได้ มากกว่าวันเสมอแมนยู ศูนย์ศูนย์ นะครับพูดงี้ดีกว่านะ หลังเกมเยอร์เก้นคล็อปมีปัญหากับจังหวะไม่ได้จุดโทษ นะจากลูกแฮนด์บอลของมาร์ตินโอเดการ์ดนี่แหละนะครับอ่ะ บอกกรรมการคริสคาวานาเนี่ยมองไม่เห็นก็โอเคคล็อปก็เข้าใจแหละนะครับแต่ทำไมกรรมการ วี เอ อาร์ ไม่เตือนให้กรรมการสนามมาดูจอมอนิเตอร์อีกทีหนึ่ง คือปกติถ้ามีปัญหาเนี่ยเขาจะเรียกกรรมการไปเช็คจอข้างสนามเลยไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ไม่มีไอ้ลูกที่โอเดการ์ด เอามือไปโดนบอลเนี่ยไม่มีนะครับปล่อยเลยตามเลยนะครับ ผมไปเช็คข่าวดู เหตุผลของ วี เอ อาร์ ก็คือ เขาบอกว่าโอเดการ์ดเนี่ยมันเสียหลัก มือมันแกว่งมาอยู่ข้างหลังตัว นะบอกมือมันมาอยู่ข้างหลังตัวนะครับมันไม่ได้ตั้งใจจะทำแฮนด์บอลนะเหมือนประคองตัวมากกว่าประคองตัวไม่ล้มคือถ้ามือไม่ไม่ยื่นออกไปมันก็หงายท้องอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือเหตุผลของ วี เอ อาร์ นะครับที่ไม่จับแฮนด์บอลนะ แต่ <laughs> ลูกนี้ วิลเลียมซาลิบา หลังอาร์เซนอลเองนะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกเฮ้ย มันสมควรเป็นจุดโทษไอ้นี่ซาลิบาบอกเองนะครับแต่เขาไม่ใช่กรรมการจะให้ทำไงล่ะอ่า <laughs> เออมันก็พูดถูกอยู่นะ <laughs> อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับคล็อปกับมิเคลอาร์เตต้าเนี่ย คิดเหมือนกันก็คือ พอใจกับหนึ่งคะแนนในเกมนี้นะครับคือสู้กันดุเดือดนักเตะไม่มีใครยอมใครนะครับคล็อปบอกเสมอแบบนี้ลิเวอร์พูลสมควรได้ความมั่นใจนะเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่มานั่งเสียใจไม่ใช่มานั่งผิดหวังมันเป็นเกมที่แบบลิเวอร์พูลได้นะ ไม่ใช่เสียนะครับส่วนอาร์เตต้าบอกเกมนี้มันดุดันที่สุดในรอบยี่สิบปีที่เขาเคยเห็นเลย <laughs> เสมอกันแบบแฟร์ๆนะครับยอมรับกันทั้งสองทีมนะ ลิเวอร์พูลยังมีโอกาสแซงขึ้นจ่าฝูงนะครับท่านผู้ชมครับในนัด Boxing Day ยี่สิบหก มกราคมนะ ถ้าหงแดงบุกชนะเบิร์นลี่ได้ก็แซงนำทันทีนะครับเนื่องจาก แข่งก่อน ลิเวอร์พูลแข่งก่อนวิลล่ากับอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลเจอเบิร์นลี่ตอนเที่ยงคืนครึ่ง เมืองไทยนะครับคืนวันอังคาร ส่วนวิลล่าเนี่ยจะไปเยือนแมนยูนะครับตีสามของคืนวันเดียวกันก็คือคืนวันอังคารนะ ขณะที่อาร์เซนอลจะเล่นในบ้านกับเวสต์แฮม ตีสามสิบห้าคืนวันพฤหัสยี่สิบแปด อันนี้คือหลักๆของพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์นะครับในช่วง Boxing Day นะครับ ลิเวอร์พูลความจริงเมื่อคืนนี้ไม่ชนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับแต่ที่ซีเรียสก็คืออาการเจ็บ ของหลุยส์ดิอาซกับคอสตัสซิมิคาส เจ็บทั้งคู่เลยโอเคซิมิคาสไหปลาร้าหักบอกไปแล้วนะครับส่วนดิอาซเจ็บเข่าซ้ายโดนเปลี่ยนออกนาทีหกสิบห้านะครับ เข่าซ้ายนี่คือ แผลเก่าที่เคยเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ เยอร์เก้นคล็อปบอกอาการเบื้องต้นเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง แต่เนื่องจากมันเป็นแผลเก่า ก็เลยดูแล้วแบบเฮ้ยไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะ ลิเวอร์พูลตัวร่อยหรอนะครับเดือนหน้าเนี่ยอ่ะ โมซาร่ากับวาทารุเอนโดนะครับไม่อยู่ ต้องไปเล่นทีมชาตินะครับลุยแอฟริกาครับกับเอเชียนคัพทั้งคู่เลย ดูแล้วลิเวอร์พูลน่าจะต้องหาตัวใหม่มาเพิ่มเหมือนกัน ในช่วงเปิดตลาด เดือนมกราคมนะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องหาเพิ่มตัวนี้ยังไงก็อยู่ <laughs> มี จากเดิมที่คล็อปบอกว่าน่าจะไม่ซื้อเนี่ยแต่ไอตัวที่มีอยู่ตอนนี้ดูแล้วมันเฮ้ยมันเหมือนไม่พอนะ <laughs> มันน่าจะไม่พอนะครับคือนอกจากเรื่องเจ็บแล้วเนี่ยไอคุณภาพมันก็ยังขาดอยู่อีกนิดนึงอะนะ ในส่วนของกองหน้านะครับ กองหน้าเนี่ยมันมันต้องมีตัวที่ เด็ดขาด มีตัวที่ตัดสินเกมได้นะครับ มันยังขาดอยู่อีกหน่อยหนึ่งถ้าหวังจะเป็นแชมป์เนี่ยมันต้องหาตัวเพิ่มอะนะครับ อาจจะ ต้องซื้อมิดฟิลด์ตัวกลางนะ กองหลังหรือถ้าดีก็ซื้อไอ้ตัวที่ทำประตูได้นะครับเข้ามาช่วยเพิ่มพลังในเกมรุกหน่อย คือถ้ายังหวังพึ่งนูนเยสกับกักโปเนี่ยอาจจะต้องรอไปลุ้นแชมป์ต่อฤดูกาลหน้านะครับท่านผู้ชมครับ เออปีนี้เฮ้ยมันยังขาดอยู่ ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องซื้อเพิ่มเพราะว่า เล่นมาครึ่งฤดูกาลไอ้ตัวที่มีอยู่ก็ เริ่มจะล้าด้วยนะครับเริ่มจะล้าด้วยโดมินิกโซบอสไลเหนื่อยมากเลยนะครับอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์กับไรอันกราเวนแบกก็เริ่มจะเจ็บ เอนโดก็สามสิบแล้วลงทุกนัดมันก็ไม่ไหวหรอกนะ ตัวที่น่าซื้อมากๆเลยผมก็คือเจ้าพาลินยา มิดฟิลด์ฟูลแลมนะครับ อายุอาจจะยี่สิบแปดก็ไม่ไม่ได้วัยรุ่นอะไรนะครับแต่ว่าเล่นดีแล้วช่วงนี้ top form นะครับแต่ลิเวอร์พูลถ้าจะเอาพาลินยาเนี่ยอาจจะต้องแย่งกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยการแข่งขันมันจะยิ่งเข้มข้นกว่านี้นะครับ เข้มข้นกว่านี้ดุเดือดกว่านี้แน่นอนนะลิเวอร์พูลเดือนมกราคมจะไม่มีโมไม่มีเอนโดแล้วโปรแกรมมันก็หนักหนาสาหัสอยู่ ในลีกเดือนมกราคมนะครับท่านผู้ชมครับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ยลิเวอร์พูลเจอเชลซีนะ สี่กุมภาไปเยือนอาร์เซนอล เอฟ เอ คัพรอบสาม เจ็ดมกราคมไปเยือนอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเจอกันเป็นชุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับเจอกันสามนัดในรอบเดือนครึ่งนะ เจ็ดมกราคมที่จะเล่นกันใน เอฟ เอ คัพเนี่ยโมซาลาห์จะเล่นนัดสุดท้ายให้ลิเวอร์พูลก่อนไปแอฟริกาคัพนะครับส่วนคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศสองนัดเจอฟูลแลมวันที่สิบกับยี่สิบสี่มกราคม เห็นไหม เดือนแรกของปีใหม่เนี่ยโอ้โหสาหัสเลยนะครับ มกราคมจะเป็นเดือนสำคัญในการชี้อนาคตของทีมหงแดงนะครับ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยในช่วงห้านัดสุดท้ายของฤดูกาลตั้งแต่ปลายเมษาเป็นต้นไปผมไปเช็คโปรแกรมละ ลิเวอร์พูลงานยากอยู่นะครับ ต้องบุกเยือนฟูลแลมอ่าเยือนเวสต์แฮมเยือนแอสตันวิลล่าแล้วก็ต้องเล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วย ตัวผู้เล่นเนี่ย มันต้องทดแทนกันให้ดีนะครับ แชมป์หรือไม่แชมป์วัดกันในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับอาจจะอยู่ที่การเสริมทีมในช่วงเดือนมกราคมนะ ปีนี้บอลเล่นกันหนักอะทุกทีมตัวเจ็บหมดนะครับเพราะฉะนั้น คุณภาพของตัวสำรองมันต้องถึงมันต้องถึงนะครับใครแทนกันได้ดีกว่า ทีมนั้นได้เปรียบนะครับท่านผู้ชมครับ มาพูดถึงอาร์เซนอลหน่อย อ่า อาร์เซนอล ผมว่าน่าจะโอเคกับ กับเงื่อนไขตรงนี้ก็คือในเรื่องของการทดแทนกันนะครับ rotation ดีนะครับ ทีมปืนใหญ่มี option หลากหลายกว่าฤดูกาลที่แล้วเยอะนะครับยูเรนทิมเบอร์กำลังจะฟิตกลับมานะ กองกลางอาจจะซื้ออามาดูโอนาน่าจากเอเวอร์ตันมาเสริมอันนี้มีข่าวอยู่นะครับส่วนกองหน้ามีข่าวว่าอยากจะได้ไอแวนโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ด ถ้าโทนี่มาจริงเนี่ยนะ เกมรุกมันมันเลยนะครับเกมรุกนี่จะดีขึ้นอีกเยอะเลย อาร์เซนอลจะมีช่วงยากคือเดือนมีนานะครับต้องเจอเชลซีกับแมนซิตี้สองนัดติดต่อกัน นะสี่นัดสุดท้าย ก็ต้องไปเยือนสเปอร์ ไปเยือนแมนยู นะ อันนี้ถ้ากองหน้าคมๆเนี่ยมันช่วยได้นะครับท่านผู้ชมครับ ปีนี้อาร์เซนอลถ้าถามถึงโอกาสเป็นแชมป์เนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะครับค่อนข้างสูงอยู่ แต่อย่าเพิ่งลืมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซิตี้ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับทีมแชมป์เก่านะครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยตัวเจ็บเยอะ แล้วมันก็ล้าจาก การลุยทำงานหนัก ล่าสามแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ แต่ทุกอย่างจะดีขึ้นในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับเควินเดบรอยกำลังจะกลับมา ถ้ามีเดบรอยเนี่ยเกมรุกมันก็จะยิ่งแบบหวือหวานะครับ มีตัวเปิดบอลดีๆให้เออร์ลิงฮาลันด์นะ ซิตี้เพิ่งจะไปคว้าแชมป์สโมสรโลกมานะครับเป็นแชมป์ที่ห้าในรอบปีนี้ ช่วยเพิ่มความฮึกเหิมได้เยอะเลยนะครับ ซิตี้ครึ่งฤดูกาลแรกกับครึ่งฤดูกาลหลัง แตกต่างกันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อถ้าลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเสียแต้มบ่อยเกินไปก็ อันตราย มีสิทธิ์โดนแซงได้นะครับเรือใบสีฟ้าคือเต็งจ๋าแชมป์ยุโรปปีนี้นะครับส่วนพรีเมียร์ลีกมีช่วงอันตรายก็คือช่วงกลางเดือนกุมภาถึงต้นเมษายนนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยซิตี้ต้องเจอกับเชลซี แมนยูเยือนลิเวอร์พูล นะเยือนไบรตันนะครับแล้วก็มีดวลกับอาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่าด้วย ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยซิตี้ อาจจะมาได้เหมือนกันนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อคืนดูเกมที่แพ้เวสต์แฮมป่ะ <laughs> เออครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่คนละเรื่องเลยนะนะครับ บอกตามตรงคือถ้าแมนยูจะปลดเอริกเทนฮากเนี่ยก็ควรจะปลดภายในเดือนมกราคมนะครับมกราคมนี้ ถ้าจะปลด ก็ต้องตัดสินใจไม่งั้นก็ให้เขาคุมไปจนจบฤดูกาลเลยนะครับ ถ้าปลดเดือนมกราเนี่ยโอเคกุนซือที่เข้ามาแทนเนี่ย จะมีเวลาซื้อนักเตะใหม่ ตามไอเดียของตัวเองนะครับ คือผีล่าสุดไม่ชนะในลีกมาสามนัดติดต่อกันแล้วนะและยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ ฝืดขนาดนั้นเลย ล่าสุดที่แพ้เวสต์แฮม สองศูนย์ เนี่ย ครึ่งหลังฟอร์มมันปวดใจอย่างที่บอก นะนัด Boxing Day ยี่สิบหก มกราคมนะครับ แมนยูจะเจอกับแอสตันวิลล่า อาจจะเป็นเกมชี้ชะตาเทนฮากนะ แมนยูตอนนี้ห่าง top four แปดคะแนนนะครับฤดูกาลนี้ตกแค่รอบแบ่งกลุ่ม championsleague ถ้าปีหน้าไม่ได้เล่นเลยเนี่ย เสียหายหนัก นะครับเสียหายหนักนะ เงินจะหายไปเยอะเลยนะครับลุ้นกันไปยาวๆครับท่านผู้ชมครับปีนี้เป็นแชมป์ยากมากเลยมันต้องเน้นไปทีละเกม ค่อยๆไปทีละเกมนะครับ ทุกคะแนนสำคัญหมดไอ้แต้มที่เสียไปเนี่ยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเสียดายนะครับนะให้ดูคะแนนที่มีอยู่แล้วมองไปข้างหน้านะใครเครียด หาแมวมาเลี้ยงสักตัวสองตัว นะนะคือแมวเนี่ย อ่ะผมอยู่กับแมวเนี่ยอยู่กับ จีโฮกับ มูมูเนี่ยนะ มันเพลินจริงนะเพลินจริง ซงจีโฮนี่คือ ก็ไม่ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับไหนมามาดูหน่อยสิลูกนะ นะ น้องก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ยังแบ๊วนะครับนี่ ดูตาตาน้อง ตาน้องหอม อย่างแบ๊วนะครับ ชอบชอบอยู่กับคน นะ ฉายาคือแมวเต่า ชอบนอนอย่างเต่านะ <laughs> ซงจีโฮนะครับส่วน ซงโมโม นะปีนี้พัฒนาขึ้นเยอะจริงๆเราเห็นมันหน้านิ่งๆเนี่ย แต่มันมีเทคนิคของการเสนอหน้าหลากหลายมากเลย นะครับพอๆกับแท็กติกของแมนซิตี้เลยนะครับ ไอ้มูมูหรือไอ้หมีเนี่ย <laughs> ถ้ามันอยากจะให้คุณเห็นเนี่ย มันจะทำทุกวิถีทางนะครับบางทีเช้าๆผมรีบไปทำงานจะแปรงฟัน อีหมีลงไปนอนในซิงค์ล้างหน้า แล้วกูจะแปรงฟันยังไงนะ นี่นี่คือตัวนี้ตัว <laughs> มูมูนะครับเออแต่ถ้า มันจะหายหัว <laughs> ก็ไม่มีทางหามันเจอมันประเภทแมวนินจาคือสีมันก็จะกลืนไปกับทุกสิ่งนะครับ ประมาณหลุมดำอะไรประมาณ <laughs> มูมู <laughs> นะเป็นหลุมดำมาลูกนะ สองตัวนี้ก็คือเป็นเป็นเพื่อนที่ดีนะครับโดยชมครับปีใหม่นี้คงไม่ไปไหนแล้วครับอยู่กับเนี่ยอยู่กับลูกสองตัวนะครับจีโฮกับโมโมเนี่ยแบลไหมจะไปไหนได้ล่ะ <laughs> เป็นกวางเรนเดียร์ ชอบหอมเนี่ยจีโฮเนี่ยนะหอมฟินนะอ๋อ <laughs> นะ คือไอ้พูดเรื่องความสุขเนี่ย นะอวยพรท่านผู้ชมหน่อยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในแบบของตัวเองนะครับยังไงก็ได้นะขอให้ happy นะครับไม่ต้องไปซีเรียสดูบอลก็สบายๆนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค วันนี้ก่อนจากการอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube บางทีก็จะมีคลิปแมวมาลงให้หายคิดถึงนะครับบางทีไม่ได้ เห็นว่าหายไปหน่อยไม่ได้ไปไหนหรอกป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้เราสามคน ลาไปก่อนนะครับ <laughs> ซงจีโฮ ซงมูมูใกล้จะหลับแล้วนะครับ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ Merry Christmas ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ หอมน้องเนี่ย ฟัดเงาฟัดเงา หืม หืม โอ้โหพ่อ <laughs> สุดเวอร์เลย เก่ง น้องเก่งนะ